จุดเด่นของร้านนี้นะคะ ก็คือเป็นหมูกระทะสายพานเจ้าแรกของประเทศไทยนะคะ คือเขาก็จะเอาเตามาให้เราแบบเป็นเตาแบบส่วนตัวเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบจะปิ้งหมูไม่ทันเพื่อนหรือใดๆ เพราะว่าเราจะมีเตาเป็นของตัวเองนะคะ ในราคาเพียง 199 บาท ส่วนถ้าเพิ่มอีก 30 บาทเนี่ยเราก็จะได้น้ำ refill นะคะ บวกกับไอติมด้วยคุ้มมาก ไอ้นี่ก็เดินไปเดินมา
เฮ้ยแล้วทำไมถึงต้องเป็นแบบคุณมีการนัดธีมชุดกันมาปะเนี่ย
ค่ะแล้วใส่สีเขียว
เพราะว่าวันนี้เรามี <laughs> ซ้อมไว้ก่อนนะคะ คุณลูกค้าเข้าได้ค่ะ
เก่งมาก
วันนี้มีหมูกระทะกินแล้วแต่ว่าน้ำยังทำไมอยู่นะคะน้ำยังต้องมีน้ำบาดาลอยู่อยากกินน้ำอัดลมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ว่ามี จะบอกว่าพวกเรามีสีเสื้อมีแบบว่า
ทุกสี
คอสตูมครบทุกสีนะคะนี่เขียว
ใช่เข้าได้
เข้าได้นะคะ
อะไรอีก
เคสโทรศัพท์
ไปจ้ะ
ที่ชิงชิงอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการยึดช่องเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ก่อนที่พี่ชิงชิงจะมานะคะ ขอบคุณนะคะที่ทุกคนเชิญหนูมาออกไม่ใช่หนูเชิญตัวเอง ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ ตอนนี้หนูก็เป็นนักแสดงน้องใหม่ช่อง3นะคะ แล้วก็หนูจะมีผลงานออกมาเร็วๆนี้ก็ฝากพี่ๆไปดูกันด้วยนะคะ มาแล้วบาย
น้องสาวกินไอติมแล้วเหรอ
ถูก แบบโสด
ขอบคุณครับ
รีวิวไว้ก่อนนะคะเผื่อสินค้าจะไทยอิน
แล้วปิดหน้าฉันด้วยนะตรง
ทำไงอ่ะ
ต้องทีมงาน
เปิดโลกมากคืออะไรคือเราไม่เคยเจอแบบหมูกระทะเต้าเดียว
ใช่แล้วเป็นหมูกระทะแบบสายพานด้วยซึ่ง
ถูก
ปกติสายพานมันจะมีแต่พวกแบบ
หม่าล่า เป็นฟิล
อืมรู้แล้วว่าทำไมถึงมันเป็นหมูชีส
เพราะ
เพราะว่ามันแบบมันมีกลิ่นชีส อืม มันอร่อยนะเธอ ถูกไหม นี่
อุ้ยคืนนี้แอบรักปะเนี่ย อันนี้คือสุกหรือยัง
ว้าว
โอ้โหนี่คืออย่าเรียกตัวเองว่าเนื้อค่ะเรียกตัวเองว่าสเต็กด่วนเรียกตัวเองว่าสเต็กด่วนคือ ใหญ่เกินไหนเทียบกับนิ้วหน่อย
แต่ว่าอาหารมันแบบน่ากินหลายอย่าง
เพราะว่าอะไร
แต่ที่ชอบเลยอะคือแบบมันมียำในแบบ ในสายพานด้วย
ถูก ว้าย ว้ายคุณน้า คือน่ากลัวมากนะคะ
เอาจริงๆป่ะเราอ่ะก็พยายามจะแบบเป็นคนที่ขายสวยนะแต่ว่าเราว่ามันไม่น่ารอดโอ้ยกระเด็นกระเด็น อร่อยใช่ไหม
หอมยัง อุ้ยเอออร่อยอ่ะ
มันไม่หวานมันแบบเป็นรสชาติที่แบบไม่หวานมาก กินได้เรื่อยๆอะไรอร่อยสุด
อ๋ออะไรอร่อยสุด
พี่ว่า หมูชีสอร่อย หมูชีสคือต้องแบบต้องกิน แล้วก็แบบแซลมอนดองนี่ชอบมาก
หนูว่าสาหร่าย เรารู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่พี่จริงๆเผื่อผู้ชมทางบ้านอยากทราบ
เรารู้จักกันตั้งแต่ประมาณ2-3 ปีที่แล้ว ตอนนั้นเราไปเจอกันครั้งแรกที่พารากอน จริงๆก็คือแบบว่าชิงอะไปถ่ายงาน แล้วชิงอะให้เพื่อนคนนั้นถ่ายให้ แล้วพี่ขิงอะก็มาแบบเป็นรุ่นพี่ของพี่ขิงใช่ไหมก็เลยแบบว่าได้มารู้จักกัน แล้ววันนั้นน่ะน้องอะช่วยถ่ายงาน ซึ่งแบบเราก็แบบเฮ้ยเราประทับใจมากที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่เคยรู้จักกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเราแบบอยู่ดีๆน้องมาแบบน้องมาถ่ายงานให้
เราก็ไม่คิดว่าพี่จริงๆเบอร์ใหญ่แบบดาราเบอร์ใหญ่อะเขาจะแบบ friendly อะแบบชวนคุยอะ
เบอร์ใหญ่อะไร เบอร์ใหญ่อะไรคะ
อ่าช่ำชอง
เป็นพนักงานขายไอศกรีมได้ไหมคะ ตอนนี้ชิงกินอิ่มแล้ว แต่ว่าน้องสาวยังกินไม่อิ่ม น้องสาวยังกินอยู่ น้องสาวกินไม่จบ จะบอกว่านี่เราพอเรากินเสร็จแล้วใช่ป่ะเราจะได้ใบเสร็จมา ซึ่งใบเสร็จตัวเนี้ยกินครบ 200 นะคะ สามารถเอาไปแลกทำเล็บหรือว่าต่อขนตาได้ด้วย นี่ร้านอยู่นั่น หมูกระทะอร่อยค่ะ ส่วนตัวชอบหมูชีสมากที่สุด เพราะว่ารู้สึกว่าพอกินเข้าไปแล้วมันแบบ เป็นกลิ่นชีสตีขึ้นมาเลย แซลมอนดองก็อร่อย น้องสาวชอบอะไร
ชอบทุกอย่างที่กินเข้าไปเลย
กินเยอะมาก
ว่ารู้สึกว่าผสมผสมกันแล้วมันอร่อย
ผสมกันแล้วว่าอร่อย ที่สำคัญคือน้ำจิ้มอ่ะเขามีให้เลือกหลายแบบ
เลือกหกอัน
ใช่ แล้วก็อย่างน้ำจิ้มสุกี้เนี่ยมีให้เลือกถึงแบบ3 step นะคะ มีเผ็ดน้อย เผ็ดกลาง แล้วก็เผ็ดมาก ยังไงก็ฝากร้านย่างบนเตาด้วยนะคะ อยู่ที่ Green Vintage รัชโยธินนะคะ ส่วน location เนี่ยก็คืออยู่ตรงข้ามกับเมเจอร์รัชโยธินเลย เดินมาง่ายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไป ไปไหนต่อนะ เราไป
นั่งเล่นเลย
นั่งเล่น
เราจะมาเล่นเกมวัดความสนิทกันเนาะ
พร้อมมากเหรอ
ที่สุด ในโลก
คิดว่าแบบตัวเองรู้จักกันดีแค่ไหน
ประมาณหนึ่ง
ถูกประมาณหนึ่ง
อย่าลอกอย่าก๊อปปี้ค่ะอย่าก๊อปปี้ถามไวตอบไวถาม3 วิตอบ3 วิ
ถามและตอบภายใน3 วิเราต้องสลับกันตอบค่ะ
โอเค
โอเค
มาคำถามแรกส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
163
175ไม่ถูก
ผิด หนู170
165
ของกินที่ชอบที่สุด
เครป
แซลมอน
ถูก
ถูก
แต่ละคนยอดผู้ติดตามในจีเท่าไหร่
500,000 กว่า 560,000
630,000 570,000
อุ้ยหนูเฉียดอ่ะไม่หนู678
คำถามต่อไป
ชื่อจริงมาเลย
ชื่อจริงพร้อมนามสกุล
พี่ขิงสุริยาเลศ
kkharittha สุริยเลขคือนามสกุลถูกไหม
รู้แค่สุริยาเลศอ่ะ
รู้แค่ kkharittha เหมือนกัน
ผิดผิดผิดค่ะ
ถูก
ผิดค่ะ
kkharittha ไง
ไม่ใช่ค่ะ
คาริถา
กันสนิทกันจริงปะ
สนิทกันกี่โมง
อ่ะต่ออ่ะต่อ
โอเค ทั้งคู่มีผลงานกี่เรื่อง หนึ่งสองสาม
10
15
โอ้โห15เยอะเกินหนูได้เป็นนางเอกเนี่ยตอนเนี้ย
แกพูดความในใจมาได้ปะพูดให้มันออนได้ไหม
กดออกไม่ได้
แกบอกว่าฉันมีละคร10 เรื่องใช่ปะ
เออ
ไม่ใช่ น่าจะมากกว่า20แต่ไม่แน่ใจว่าประมาณ30ไม่รู้ถึงหรือเปล่าประมาณอยู่ในเลนจ์แบบ20 ถึง 30
ประมาณนู้นหนูก็ว่าประมาณ15ที่พี่ชิงไทยอ่ะเออ
15ปะ ชิงได้
ชิงได้1 คะแนน โอเคให้กันละ
เออ
แล้วอยากรู้ว่าพี่ขิงรู้ละครที่ชิงเล่นบ้างปะ
ยายเคยดูอยู่อะไรนะเรื่องที่พี่ชิงชิงร้องไห้อ่ะจริงๆเดี๋ยวโทรหายายมาก่อนยายเป็น
ลองทุกเรื่องนะ
FC ที่สุดในโลก
อ่ะ เฮ้ยโทษจริง
เปิดเปิดเปิด
อ๋อยายพี่ชิงชิงเขาเล่นละครเรื่องอะไรนะ
ธรณีอ่ะ
เอ อล่ะ
โอ้ยเล่นเก่งยังเลย
นี่เวลา
นาน แล้วนั่งเรื่องนี้นานมากแล้วที่ทับทิมเป็นแม่ทับทิมอ่ะเป็นน้าเป็นแม่
ดูจริง
เวลาบอกละ
แม่ไม่รักเลยอ่ะ
อันนี้พูดถึงในละครใช่ไหมยาย
แล้วหนูแสดงเรื่องอะไรบ้างยาย
อ๋อยังอีกหลายเรื่องนึกไม่ออกนะ ไม่จำมาเบื่อแล้ว
ไม่จำมาเบื่อ
คนกันเองมากก็เหนื่อย
ยายขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะยาย
บ๊ายบายค่ะ
สรุปคือใครหลัง
แม่ FC ตัวจริง
พอถามว่าละครจริงอะไรโอธรณีพอถามว่าละคร
โอ้ไล่เรื่องมาเลยไล่เนื้อเรื่องเลย
เราบอกว่าละครหลังอุ้ยไม่ดูหรอกคนกันเอง
First impression ที่เจอกันครั้งแรกหนึ่งสองสาม
ยิง
friendly อ้าว
ไม่ ไม่ first impression คือยังไม่ได้คุยไงแบบ แค่แบบเจอหน้าแบบเงี้ยปึ้งหน้าอย่างเงี้ยคิดว่าหยิ่งไง
ทำไมอ่ะดูหยิ่งเหรอ ทำไมดูหยิ่ง
เอาก็เขาเป็นดาราหนูเห็นเขาในทีวีไง
หนูเห็นเขา
ใช่คิดว่าเขาคงแบบเขาเรียกว่าอะไรคงไม่คุยเก่งไหมคงไม่ friendly อะไรเท่าไหร่
แต่เราอ่ะเห็นเขาครั้งแรกคือโอ้พูดไม่หยุดเดินเข้ามาแบบเออคิดว่าน้องน่าจะ friendly อยู่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วน้องก็น่ารักจริง
ถูกอันเนี้ยบวก100%บวก100คะแนน นี่นะคะ ตารางคะแนนเราจะขึ้นไว้ตรงนี้ นี่ ย้ายมาตรงนี้
อ่ะให้พี่ขิงฝากผลงาน
ค่ะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ตอนนี้หนูก็เป็นน้องใหม่ของทางช่อง3ค่ะ ก็กำลังจะมีละครหนึ่งเรื่องนะคะ เรื่องอีบัวกับไอ้ขวัญค่ะ แล้วก็ซีรีส์เรื่องใจซ่อนรักค่ะ
ยังไงก็ไปฝากติดตามผลงานน้องกันด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องมากวันนี้นะคะ ที่มาแบบมานั่งจอยมานั่งเมาส์กับพวกเรานะคะ EP หน้าอยากให้เป็นใครก็คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
รายการนี้คือรายการ
เทป
เอา
เอารายการพี่นี่
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
Tasty Buddy ค่ะ
Tasty Buddy นะคะ Tasty Buddy บาย
Tasty Buddy